สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนซีลสตาร์ทนะครับแก้ปัญหาน้ำมันรั่วซึมตรงคันสตาร์ทนะฮะ ของรถมอเตอร์ไซค์เก่าพวก Dream Wave นะครับร้อยอ่ะ ในขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องถอดคันสตาร์ทเดิมออกก่อนนะครับอันนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ น็อตเบอร์สิบ ก็อาจจะใช้ไขควงงัด คันสตาร์ทเก่าก็ได้นะครับ ผมใช้ไขควงกับเหล็กงัดยางในการ งัดขาคันสตาร์ทออกมานะครับ ซีลที่ใช้นะครับก็จะเป็นซีลสตาร์ทเบอร์ สิบสามจุดเจ็ด ยี่สิบสี่ ห้า นะครับผมใช้ของวาชินะครับซึ่งจะใช้ได้กับเวฟนะครับ เวฟหนึ่งร้อยสิบนะ Dream นะครับ Dream เก่าๆนะฮะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก่อนที่จะใส่นะครับให้ทำการงัดซีลออกมาก่อนนะครับโดยใช้ไขควงแบนนะครับงัดทีละด้าน แบบนี้นะครับ นี่ฮะจะเห็นว่าน้ำมันมันรั่วซึมใช่ไหม ก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับรถเก่าๆควรที่จะเปลี่ยนนะครับ เทคนิคของการไม่ให้ซีลใหม่ขาดนะครับให้พันด้วยเทป พันเกลียวนะครับอันนี้คือเทปพันเกลียวท่อประปานะครับ เขาพันให้ทั่วก้าน คันสตาร์ทก่อนที่จะใส่ซีลสตาร์ทนะครับหรือบางคนก็ใช้เทปดำก็ได้นะครับ เทปดำหรือว่าเทปพันเกลียวนะครับจากนั้นก็ชโลมให้ทั่วนะครับ ด้วยน้ำมันเครื่องนะฮะ ชโลมให้ทั่วด้วยน้ำมันเครื่องนะครับแล้วเราก็แกะซีล ใหม่ออกมานะครับซีลใหม่เบอร์นี้นะเอาด้านที่เป็นสปริงนะครับหันเข้าด้านในนะครับ ก่อนที่จะใส่นะครับให้ทาด้วยกาวประเก็นก่อนนะฮะ หรือว่ากาวบอลนั่นเองนะครับทาให้ทั่วขอบนะครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ คุณอาจจะตอกอตัวของ ซีลนะครับให้แน่นด้วยค้อนไม้นะครับหรือว่าก้านของประแจ ก้านของประแจตัวทีก็ได้นะครับ อัดเข้าไปนะครับให้แน่นนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดจากนั้นก็เอาผ้านะครับเทปพันเกลียวออกนะครับให้หมด ทำการติดตั้งขาใหม่นะครับขาคันสตาร์ทใหม่เข้าไปนะครับอาจจะใช้ค้อนตอกเล็กน้อยนะครับถ้ามันไม่เข้าจริงๆนะครับเคาะค่อยๆเคาะนะครับอันเนี้ย ค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ทำการยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นคันสตาร์ทอันใหม่จะเป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับขันให้แน่นนะครับตรงนี้อันนี้สำคัญมากนะครับขันให้แน่นเลยนะครับ ขันเรียบร้อยเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งนะครับซีลคันสตาร์ทนะครับซีลสตาร์ท กับ คันสตาร์ทใหม่นะครับโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ